สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผม ช่วงนี้ก็ทำอะไหล่ให้ลูกค้านะครับผมตัวนี้นะครับเป็นแข้งเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับลูกโตนะครับ มาทำกลับเป็นลูกเล็กนะครับผมก็สามารถเชื่อมในแล้วก็ปาดหน้าแข้งให้ได้นะครับ เต็มที่ก็ไปหนุนประเก็นลองเอาสักแผ่นหนึ่งนะครับผมก็จริงๆลูกสูบเดิมๆมันก็ขึ้นไม่สุดอยู่แล้วนะครับผมก็จะใส่กระดาษรองแบบ แผ่นเดียวแบบเดิมก็ยังไหวนะครับยังได้นะครับผม อ่าตัวนี้ก็ ปาดให้นะครับ ทีละ ศูนย์จุดสอง นะครับผม สองครั้งครึ่งก็ครึ่งมิลพอดีนะครับเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ นี่ครับเราทำการเชื่อมพอกหลี่แล้วนะครับ แล้วก็กำลังปาดหน้าแข้งให้อยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวล้วงรูใน ทำเป็นหกสิบมิลเหมือนเดิมนะครับผม ก็จะสามารถใส่รถเดิมๆได้แล้วนะครับผม แต่ว่าจะให้มันเนียนเหมือนของเดิมจากศูนย์มันก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเชื่อมพอกนะครับผม แต่ว่ามันก็จะเล็กเหมือนเดิมได้นะครับ นี่ครับ ใหญ่แล้วมาทำเป็นเล็กได้นะครับแต่ว่ายากนิดนึง แต่ว่าทำได้แต่ถ้าเล็กทำเป็นใหญ่ครับง่ายมากนะครับผม อันนี้ก็ ปาดนะครับ ทีเดียวก็จะหมดรอยแล้วนะครับผม นี่ครับเท่ากันหมดเลยนะครับ นี่เข้าน้อยๆนะครับผม ศูนย์จุดสอง เองนะครับ ปาดบางๆนะครับผมตั้งศูนย์ให้นิ่งนะครับ ให้ตรงนะครับ อ่านี่ก็หยุดเช็คงานก่อน นี่ครับ เนียนกริบเลยนะครับผม ตัวนี้ก็รูเดิมนะครับเดี๋ยวล้วงเซาะขยายได้บูทใส่เหมือนเดิมน็อตเหมือนเดิม นะครับแต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือ นะครับ มันจะเล็กกว่าเดิมนะครับ เล็กกว่าเดิมมากไหมนะครับดูจากประเก็นเดิมๆแล้วกันยังไม่ได้ล้วงนะครับประเก็นเดิมๆยังไม่ได้ตัดนะครับ นี่ นะครับ ตรงนี้นะครับต้องควานทิ้งอีกนะครับผม นี่ครับของเดิมมันมาเล็กอยู่แล้วนะครับทำลูกโตให้มันใหญ่เข้าไปพอใหญ่เข้าไปเสร็จปุ๊บกลับมาเล็กนี่สูงสุดสู่สามัญสักวันจะมีวันจบนะครับผมก็ตรงนี้นะครับของเดิมศูนย์ไม่มีพอกนะครับผมพอกให้เลย นะครับเดี๋ยวมิลลิ่งให้โซ่เราลิ้นวิ่งผ่านได้นะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับนี่ เชื่อมพอกนะครับผมสองฝั่งเลยแหละนะครับ เต็มเลย ก็อันนี้เดี๋ยวเราเมจิขีดนะครับแล้วก็ล้วงปื๊ดเสร็จนะครับพรุ่งนี้ก็ส่งได้แล้วนะครับผม งานแบบนี้ก็ส่งมาทำได้ครับหนึ่งสองวันเสร็จพร้อมส่งให้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ